สวัสดีครับพี่ๆทุกคน นะตอนนี้ผมอยู่ที่ตำบลหนองแสง อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายก ผมจะพาทุกท่านมาชมที่ดินที่ สาม งาน สี่สิบเจ็ด ตารางวานะครับ ขายบ้านพร้อมที่ดินพร้อมส่วนผสมนะครับ ขายยกแปลง หนึ่งล้านบาทนะครับแปลงที่ขายก็คือแปลงบ้านหลังนี้นะครับ ลูกค้าใดสนใจบ้านหลังนี้มาชมก่อนดูก่อนได้ก่อนนะครับ บ้านหลังนี้สร้างได้มาสิบปีกว่านะครับ ภายในบ้านเป็นบ้านปูนชั้นเดียว หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำภายในโล่งๆนะครับ ห่างจากฟิวเจอร์รังสิตประมาณ เก้าสิบ กิโลครับ ห่างจากโลตัสตัวเมืองโรงพยาบาลแมคโคร สิบห้า กิโลครับ ห่างจากอำเภอปากพลี โรงพยาบาลปากพลีประมาณสิบ กิโลครับ ตัวนี้ก็คือด้านหน้าครับผมติดถนนคอนกรีตหน้ากว้างประมาณ ยี่สิบหก เมตรด้านหน้านะครับ ส่วนด้านหลังนะครับผมมีรั้วมีรั้วลวดหนามแล้วด้านหลังผมกว้างประมาณ สามสิบ เมตรครับ ส่วนฝั่งซ้ายครับผมฝั่งซ้ายก็อยู่มุมนี้ตัวม่วงฝั่งซ้ายความยาว สี่สิบ เมตร ฝั่งซ้ายนะครับ ส่วนฝั่งขวานะครับผมอยู่มุมกอไผ่นะครับความยาว สี่สิบสี่ เมตรนะครับ ที่ดินแปลงนี้รูปที่สวยครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับผมเป็นที่ดินถมแล้วทั้งแปลงนะครับพอดีเจ้าของที่เขาไม่ได้ตัดหญ้าตรงนี้ผมนะครับก็หน้าบ้านหันออกไปทิศตะวันออก นะครับ มีต้นมะม่วงครับผมในพื้นที่ประมาณสี่ต้น มีต้นมะยงชิดสองต้นขนุนสองต้นนะครับ ตามผมมาครับจะพาชม ข้างในพื้นที่นะครับตัวนี้ก็คือบริเวณด้านหน้าของครับตัวนี้คือด้านหน้าครับแต่ว่าภายในบ้านเข้ามาเข้ามาดูไม่ได้เพราะเจ้าของที่ ไม่ได้เปิดให้ดูข้างในนะครับ ดูแต่ภายนอกนะครับ เดินทางมาไม่เปลี่ยวนะครับผมอยู่ชุมชนมีเพื่อนบ้านเลยนะครับ บรรยากาศดีเงียบสงบเป็นส่วนตัวนะครับ ห่างจากทางขึ้นเขาใหญ่ทางปราจีนบุรีประมาณ สิบห้า กิโลนะครับ ตรงนี้ครับผม ครับ ตรงนี้ก็คือด้านขวานะครับ มุมด้านขวานะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือ หน้าบ้านตรงนี้นะครับผม จะหันออกไปทิศตะวันออกหน้าบ้านครับ ตรงนี้ก็คือนี่ครับ เป็นที่ดินถมแล้วทั้งแปลงครับนี่ทั้งแปลงนะครับนะถมแล้วนะครับ ต้นมะม่วง มะยงชิดนะครับ นี่คือ ตัวนี้ก็คือหน้าบ้านครับนะครับ หน้าบ้านนะครับ นี่คือหน้าบ้านนะครับ ตรงนี้หน้าบ้านนะครับ ตรงนู้นอยู่ฝั่งขวานะครับ ผมฝั่งขวานะครับ ตรงนี้ก็คือมุมฝั่งซ้ายนะครับ หลังบ้านนี่หลังบ้านนะครับ เป็นต้นมะยงชิดครับนี่คือหลังบ้านครับ มะยงชิดเราต้นขนุนสองต้นใหญ่นะครับนะครับพื้นที่ดินเนี้ยถมแล้วครับถมแล้วถ้าตัดหญ้าออกแล้วจะสวยนะครับ พอดีเจ้าของที่อายุมากแล้วนะครับ เลยอยากขายด่วนๆนะครับ มาก่อนชมก่อนได้ก่อนนะครับ สนใจบ้านหลังนี้นะครับ เบอร์โทรของผมนะครับ ศูนย์หกหนึ่งนะครับ แปดแปดนะครับ สองสองหนึ่งสี่เก้านะครับ ฝากกดติดตามให้ผมนะครับสวัสดีครับ